นางชะนีสาวอยากมีผัว นานมาแล้ว มีเด็กสายที่น่าสงสารคนหนึ่งชื่อศิล เขาเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่อายุสิบขวบ พ่อแม่ตายไปก็ไปขออาศัยอยู่กับญาติพี่น้อง ซึ่งมีฐานะร่ำรวยและมีศักดิ์เป็นป้าของศิล แต่ศิลได้เข้าไปอยู่ในฐานะคนรับใช้ หาใช่ฐานะลูกหลานแต่อย่างไร เมื่อศิลเข้าไปอยู่ในบ้านของป้าที่ร่ำรวยนั้น เขาก็ขยันขันแข็ง ทำงานตามที่ได้รับคำสั่งทุกอย่าง ป้าดำ นางเป็นพี่สาวของพ่อศิล ทรัพย์สมบัติของพ่อศิลนั้น ก็ถูกป้าดำโกงไปจนเป็นของตนจนหมด ป้าดำนางเป็นคนใจร้าย นางมีลูกสายคนหนึ่งวัยเท่าๆกับศิล แต่รูปร่างอ้วนท้วม วันๆไม่ทำการทำงานอะไร แต่มีนิสัยขี้เกียจขี้โวยวาย ในทุกๆวัน นอกจากป้าดำจะใช้ศิลตักน้ำ กาดบ้านทำกับข้าวทำครัวแล้ว ก็ยังต้องมาคอยรับใช้ลูกชายของตนอีก ศิลทำงานในแต่ละวันอย่างหนักและเหน็ดเหนื่อยมาก แต่ก็ไม่ได้รับค่าจ้างอะไร มีเพียงเศษอาหารที่เหลือจากที่เขากินอิ่มแล้ว มากินประทังชีวิตไปวันๆ เสื้อผ้าก็ได้ใส่แต่ของที่เขาไม่ใช้แล้ว และความเป็นอยู่ก็นับว่าลำบากกับตอนเป็นเด็กๆหลายเท่าตัว วันเวลาผ่านไป จนศิลเริ่มเป็นหนุ่ม วันหนึ่งศิลได้เข้าไปตัดฟืนบนเขา พอตกบ่ายก็แบกฟืนกลับบ้าน เนื่องจากวันทั้งวันนั้น ศิลไม่ได้กินข้าวปลาเลย เขาจึงรู้สึกเหนื่อยและหิวมาก พอเดินลงจากเขา ก็เกิดอาการหน้ามืดตาลาย เดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงวางหาบฟืนลง แล้วเข้าไปนั่งพักที่ใต้ต้นมะเฟือง แล้วก็ทิ้งตัวลงนอนลงกับพื้นดิน ศิลก็เหลือบขึ้นไป เห็นมะเฟืองสุกดกเต็มต้น แต่ละลูกโตๆและเหลืองอารามทั้งนั้น แต่ว่ามะเฟืองต้นนั้นก็สูงเกินที่จะศิลปีนขึ้นไปเอาได้ เพราะเขาไม่มีเรี่ยวแรงที่จะปีนขึ้นไป เขาได้แต่มองดูมะเฟืองสุกด้วยความเสียดาย แล้วศิลก็บ่นพึมพำออกมาว่า ถ้ามีเทพธิดาใจดีสักคน มาช่วยเด็ดมะเฟืองให้เรากินตอนนี้ได้ เรายินดีแต่งงานไปอยู่กินกับนาง พอพูดจบ สินก็ได้ยินเสียงร้อง ผัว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  ตอบลงมาจากต้นมะเฟือง พ่อหนุ่ม เจ้าพูดอย่างนั้นจริงๆหรือ เจ้ายินดีจะแต่งงานกับคนที่เก็บมะเฟืองให้เจ้ากินตอนนี้แน่นะ เมื่อสินได้ยินเสียง ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมองโดยความประหลาดใจ และก็ได้ยินว่าเสียงที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงของชะนีสาวตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งกินมะเฟืองอยู่ สินตกใจมาก จะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรง ได้เพียงแต่คลานไปหลบอยู่ห่างๆ เมื่อนางชะนีสาวเห็นดังนั้น ก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องกลัวไปหรอก ข้าไม่เหมือนชะนีทั่วไป ข้าไม่ทำร้ายท่านหรอก ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ข้าจะเก็บมะเฟืองให้ท่านกินเอง พอได้กินมะเฟืองแล้ว สินจึงมีแรงพอ ได้พูดคุยถามนางชะนี ทำไมท่านถึงพูดได้ แล้วท่านมาจากไหน ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เพราะข้าไม่ใช่นางชะนีธรรมดาไงล่ะ ข้ามาจากหุบเขาเทวาลัยนู่น ระหว่างทาง เจอท่านเดินหาบฟืนมาโดยความอ่อนแรง จึงได้ตามมาดู แล้วขึ้นไปแอบอยู่ที่ต้นมะเฟืองนี้ สินเลยถามกลับไปว่า แล้วจะตามมาข้ามาทำไมล่ะ นางชะนีจึงตอบไปทันทีว่า พ่อข้าอยากได้ท่านเป็นผัวนะสิ ผัวผัวผัว นางชะนีตอบออกมาด้วยความเขินอาย ทั้งสองหัวเราะชอบใจกันใหญ่ เขาก็ไถ่ถามกันไปมา จนนางชะนีสาว ถามสินกลับไปว่า เมื่อสักครู่ เจ้าพูดความจริงหรือไม่ ว่าถ้าใครเด็ดมะเฟืองให้เจ้ากิน เจ้าจะยอมแต่งงานไปอยู่ด้วย นายสินอึดอัดมีอาการเขินแล้วตอบว่า ข้าเองก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงพูดไปแบบนั้น คงเพราะชีวิตข้าลำบากเหลือเกิน ข้าไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้อีกต่อไป เมื่อนางชะนีได้ยินดังนั้น ก็ตอบว่า งั้นเจ้าไปอยู่กับข้าสิ ข้าจะไม่ให้เจ้าลำบากอีกต่อไป สินจึงทำท้าคุณคิดยังไม่จริงแน่ใจ นางชะนีจึงไปนั่งตักสินแล้วพูดว่า เจ้าจงเชื่อใจข้าเถิด และข้าจะไม่ให้เจ้าเสียใจไปตลอดชีวิต นายสินนั้นทั้งชีวิตมีแต่ความทุกข์ยาก ก็เลยต้องลองเสี่ยงโชคชะตาวาสนาชีวิตอีกครั้ง จึงตอบตกลงปลงใจไปอยู่กับนางชะนีสาว จากนั้นนายสินก็พาชะนีกลับไปที่บ้านป้าดำผู้ร่ำรวย เพื่อกล่าวอำลา เมื่อคนที่บ้านเห็นนายสินพาชะนีกลับมาบ้านด้วย ต่างก็ตกใจ กลัวว่าสินจะเอามาทำร้าย จึงผลักไล่ไสชงให้ออกจากบ้านไป ไอ้คนนี้ถ้าท่าจะเสียสติ อยู่ดีๆก็เอาสัตว์ป่าน่าเกลียดน่ากลัวที่ไหนมาด้วย นางชะนีได้ยินดังนั้น ก็ทำท่าขู่จะทำร้ายร่างกาย นายสินจึงบอกกับป้าคำว่า ป้าคำ ข้ากะว่าจะมาลาท่านขอกลับไปอยู่ที่บ้าน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนางชะนีตัวนี้ เพราะนี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ข้าทำงานอยู่ที่นี่ แต่ชีวิตก็ลำบากขึ้นทุกวัน ตาดำจึงรีบบอกไปว่า มึงจะไปตายที่ไหนก็ไปเถอะ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย พาสัตว์ป่าน่าเกลียดน่ากลัวของมึงออกไปด้วย เดี๋ยวมันจะมากินหมูกินไก่ของกูหมด ไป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  แล้วก็ได้ไล่สินออกจากบ้านไปอย่างกับหมูกับหมา นายสินก็พานางชะนีกลับไปที่บ้านเก่าของตน ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอยู่แล้ว มีเพียงที่ดินรกร้าง จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันปลูกกระท่อมเล็กๆ พอได้กระท่อมเป็นที่พักอาศัย ชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เห็นสินกลับมาก็คิดว่ามันคงเสียสติไปแล้ว อุ๊ย คนอะไรอยู่กับชะนี น่าเกลียดจริงๆ พอชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ และในทุกๆวัน นางชะนีกับนายสินก็จะเข้าไปหาในป่า ช่วยกันหาอาหาร ปลูกผักทำสวน ทั้งสองดูแลเอาใจใส่กันและกันอย่างดี แล้วค่อยมีความรักให้กันต่อกันเรื่อยมา วันหนึ่ง นางชะนีพูดกับนายสินว่า พี่สิน อีกเก้าวัน ท่านจะช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม ได้สิ เจ้าจะให้พี่ช่วยอะไร ข้าอยากจะขอให้ท่านเดินทางไปกับข้า โดยข้ามภูเขาทั้งเก้าลูกนั้น แล้วก็จะถึงหุบเขาเทวไลย ซึ่งที่นั้นมีต้นโพเงินโพทอง ที่สามารถถอนคำสาปให้ออกจากตัวข้าได้ นายสินก็ตอบตกลงไป และนางชะนีก็ได้พูดต่อว่า แต่เราต้องเดินทางอดอาหารจนกว่าจะไปถึงหุบเหวแห่งนั้น ฝ่ายนายสินฟังแล้วก็เซ่อครึ่งไม่เซ่อครึ่ง แต่เขาก็คิดทบทวนว่า ตั้งแต่รวมชีวิตด้วยกันมาจนถึงเดี๋ยวนี้ นางชะนีไม่เคยพูดเท็จกับเขาเลย ดังนั้นเมื่อถึงเวลาไป นายสินจึงยอมอดอาหาร เดินทางไปเพื่อหาต้นโพเงินโพทองที่หุบเขาเทวไลย ทั้งสองเดินทางมาสามวันแล้ว โดยไม่ได้กินอาหารอะไรเลย มีเพียงแต่ดื่มน้ำประทังชีวิต นายสินเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนแรง แต่พยายามคิดในใจว่า นางชะนีตัวนี้ทำดีกับเราทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดมาทุกทรมานนานกานี้ก็ทนมาแล้ว เราคงจะไม่ตายที่นี่หรอก นายสินกับนางชะนีเดินจูงมือกันมาเรื่อยๆ และแล้วทั้งสองก็เดินทางมาถึงหุบเขาเทวไลย และมีต้นโพเงินโพทอง ก่อนที่จะปีนขึ้นไปบนต้นโพ นางชะนีก็พูดกับนายสินว่า ให้พี่นั่งรอข้าอยู่ตรงนี้นะ ส่วนข้าจะปีนขึ้นไปล้างคำสาปที่ต้นโพเงินโพทองนี้ และท่านจะต้องจำคำข้าไว้ ไม่ว่าท่านจะเห็นของมีค่าหรืออะไรร่วงลงมา ท่านจงอย่ายื่นมือไปแตะต้องโดยเด็ดขาด นายสินก็รับปาก จากนั้นนางสนีก็ปีนขึ้นไปบนต้นโพเงินโพทองทันที ส่วนนายสินก็นั่งรออยู่ทางล่าง ไม่นานก็ปรากฏเห็นว่าต้นโพเงินโพทองที่นางชะนีปีนขึ้นไปนั้น เกิดเป็นแสงประกายแวววับ ต่อจากนั้นก็มีเพชรนิลจินดาร่วงลงจากต้นโพเงินโพทองอย่างช้าๆ และลงลงมาเป็นระยะระยะ นายชินเห็นดังนั้น ในใจของเขารู้สึกอยากได้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นจริงๆ แต่ก็ยังจำคำกำชับของนางชะนีได้ จึงไม่เอื้อมมือไปจับ เมื่อเพชรนิลจินดาล่วงลงสู่พื้นดิน แล้วก็จะหายลับไป จากนั้นก็เห็นชามเงินชามทอง ค่อยลอยล่วงลงมาอีกมากมาย นายชินก็ไม่ได้ยื่นมือไปเหมือนกัน แต่มีผ้าห่มขนสัตว์ผืนหนึ่ง ซึ่งร่วงลงมาเป็นอย่างสุดท้าย แล้วกำลังจะร่วงลงสู่พื้นดิน นายสินรู้สึกชอบมันเหลือเกิน ไม่อยากให้มันลอยผ่านไป นายสินจึงเอื้อมมือจะไปจับผ้าห่มนั้น จู่ๆก็มีเสียงทักขึ้นทันทีว่า อย่าจับ ข้าบอกแล้วว่าอย่าจับไง แล้วศิลก็หันไปตามเสียงนั้น ก็เห็นหญิงสาวรูปร่างสง่างามคนหนึ่ง มาปรากฏตัวต่อหน้านายศิล เขาตกใจ คิดว่าเป็นคนที่ผ่านมา แล้วถามว่าท่านเป็นใคร สาวงามจึงตอบว่า ข้าเอง นางชะนีที่พาท่านมาไง ต้นโพเงินโพทอง ได้ช่วยล้าง ชำระคำสาป ที่ทำให้กลายเป็นชะนี ตอนนี้ข้ากลับมาเป็นคนปกติแล้ว ท่านเกิดไปแล้วสิ นี่เคราะห์ดีนะที่ท่านยังไม่ได้เอื้อมมือไปจับผ้าห่มขนสัตว์ผืนนั้น ไม่อย่างนั้นละก็ ท่านคงจะกลายเป็นสัตว์อย่างอื่นไปแล้ว เพชรนิลจินดาที่ร่วงลงมาก็คือคราบชะนีที่หลอกออกมาจากร่างของหญิงสาว และผ้าห่มขนสัตว์ผืนนั้นก็คือขนของชะนีที่หลุดออกมา ชายหนุ่มสงสัยจึงรีบถามขึ้นทันทีว่า แล้วเจ้าไปเป็นชะนีได้ยังไง ข้าก็เที่ยวหาของป่าไปเรื่อยๆ แล้วก็มานั่งพักใต้ต้นโพต้นนี้ เมื่อเด็ดใบโพเล่น ก็ปรากฏมีเพชรนิลจินดาร่วงลงมาอย่างช้าๆ จึงคิดจะนำไปขาย เมื่อเอื้อมมือไปจับของเหล่านั้น ก็กลายร่างเป็นชะนีซะแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ข้าก็เที่ยวเสาะหาว่า จะมีวิธีใด ที่จะกลายร่างเดิมได้ ก็ได้ไปพบกับท่านฤาษีท่านหนึ่ง ท่านบอกว่ามันคือคำสาปสำหรับคนโลภ ที่ชอบหยิบจับของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต จะหลุดพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อ ได้ช่วยให้คนทุกข์ยากให้มีกิน แล้วจึงกลับมาล้างคำสาปที่ต้นโพอีกครั้ง จึงจะกลายสู่ร่างเดิม และแล้วข้าก็ได้มาพบกับท่าน แล้วทั้งสองก็กอดกันด้วยความรัก หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินทางกลับบ้าน ชายหนุ่มกับนางชะนีกลายเป็นร่างสาวที่งาม ก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุข มีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสน เพราะทั้งคู่ต่างก็ขยันทำมาหากิน เก็บเล็กผสมน้อย ทำไร่ไถนา ปลูกผักเลี้ยงสัตว์อยู่กินตามภาษา การเวลาผ่านไป ป้าคำกับลูกชาย ได้ข่าวว่า นายสินได้เมียรูปงาม และมีชีวิตสุขสบาย ก็เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมา ป้าดำจึงไปถามคนระแวกนั้นว่า ไอ้สินมันไปได้เมียที่ไหนมา ท่าทางลักษณะดี ชาวบ้านจึงบอกว่า มันเคยบอกเอาไว้ว่า มันไปพบแม่นางนี้ในป่าตอนกำลังหาฟืน จากนั้นป้าดาจึงให้ลูกขึ้นเขาไปบ้าง เพื่อจะได้พบกับสาวงามที่ขยันทำมาหากินแบบนายสินบ้าง เมื่อหนุ่มขี้เกียจขึ้นไปบนเขาแล้ว ก็ฝืนใจไปตัดฟืนอยู่หลายวัน เพราะกลัวแม่จะด่าเอา พอกลับมาบ้านก็พาสาวงามคนหนึ่งมาด้วย ส่วนป้าคำก็นึกดีใจ โอ้ยสบายแล้วลูกเรา ลูกชายเราได้คนขยันขันแข็งมาช่วยทำมาหากินแล้ว ป้าดำเห็นดังนั้น จึงให้หญิงสาวคนนั้นพักอยู่ที่บ้าน พอตกกลางคืนมา คืนหนึ่ง หญิงสาวคนดังกล่าว ก็พาฝูงโจรเข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองในบ้านไปจนหมด ก่อนที่นางจะไป ก็ได้บอกกับป้าคำกับลูกว่า จริงๆแล้ว ข้าคือเมียโจร ขอบใจพวกเจ้ามากนะ ที่พาข้ามาอยู่ในบ้านของพวกเจ้า ไม่ต้องยากลำบากหาที่ปล้นเลย ทั้งสองแม่ลูกเสียใจมาก ทรัพย์สมบัติที่สั่งสมมาก็หมดเกลี้ยงภายในพริบตา ไม่เหลืออะไรเลย คงเหลือแต่บ้านที่เป็นทรัพย์สมบัติอย่างสุดท้าย ต่อมาไม่นาน ป้าคำก็ตัดสินใจขายบ้านทิ้ง เพราะไม่มีเงินสำหรับใช้จ่าย ส่วนลูกชายจอมขี้เกียจก็ทำงานอะไรไม่เป็นเลย มีแต่เกาะแม่กินไปวันๆ และต่อมาเงินที่ได้จากการค้าขายบ้านก็ร่อยรอลงเรื่อยๆไป จนสุดท้าย สองแม่ลูกก็กลายเป็นคนเร่ร่อน หาขอข้าวขอปลากินไปวันๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sy Story ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง